จ้าเพื่อนๆ คันเว้าว่าการ อ่า ทำบุญหรือการที่ว่า อ่า ข้อยเคยฟังเทศน์มาของอาจารย์ท่านหนึ่ง เพิ่นเป็นคนที่เว้าเทศน์ ธรรมเทศนาเพิ่นก็เว้าตลก แล้วก็เป็นเทศน์ที่เข้าใจง่ายนะคะ คนเราฟังทั่วไปก็สิเข้าใจแหละ นอนฟังก็เข้าใจ นั่งฟังก็เข้าใจนะคะ บุญอยู่ไสเพิ่นว่า บุญอยู่วัด คันว่าบุญอยู่วัด ไปวัดคือบ่ได้บุญ แม่นบ่ คันไปจุ้มจุนั่งแฮกันวะ แบกตากันเบิ่งกัน เอ้ย นางคือใส่ทองเส้นใหญ่ เว้าพื้นกันบัด ผู้นี้คืองามแท้ เว้าก็เว้าใส่กัน บาป นี่ล่ะไปวัดก็บ่ได้บุญ ไปถือศีล เอ่อ ไปถือศีลแปด วันศีลน้อย ก็ไปเฮ็ดอยู่วัด ไปวัดตัวจั่งได้บุญ แต่ว่าเพิ่นผัดว่าอยู่เรือนก็ได้บุญคือเก่าเดะล่ะ เนาะ อยู่เรือนก็ได้บุญคือเก่า คันเราเฮ็ดเอา ปฏิบัติเอา บ่จำเป็นต้องว่าอยู่วัด อยู่วัดก็ได้บาปคือเก่า แม้นสินุ่งชุดขาวไปก็ได้บาปคือเก่า คันใจเรามันบ่ เอ่อ ปกติ บ่สำรวม บ่สงบ นะคะ คอยที่สิคิดอันนั้น คอยคิดสิเว้าอันนี้ ไปวัดก็ไปวัดซื่อๆ เห็นมาคักแล้วค่ะนะคะ นุ่งขาวห่มขาวนี่ล่ะ ไอ้ที่อยู่ว่อนอยู่โลกโซเชียลตอนนี้คือกัน ท่านพ่อสุนทรภู่นี่ก็คือกัน นุ่งขาวซื่อๆ หันบ่รู้จักคำว่าสำรวมกายวาจาใจ ปฏิบัติชุดขาวนี่ใส่ชุดขาวเพื่อ เพื่อให้คนอื่นเขาเห็นว่าเจ้าของปฏิบัติ นะคะ ไอ้ชุดขาวนี่สำคัญโพดนะ สำคัญตรงใด สำคัญตรงที่ว่าอยากให้คนอื่นรู้ว่าเจ้าของน่ะปฏิบัติถึง มีญาณผู้นั้นผู้นี้มาสถิต บางทีเป็นสุนทรภู่ <laughs> เว้าก็บ่คล่อง เว้าก็บ่คล้องจองกัน นะคะ ไปเบิ่งติล่ะในคลิป เขาไปถามว่าพ่อตายไปสิบแปดปีแล้ว ด้วยโรคอิหยัง คันตายด้วยโรคก็คือเจ็บไข้ อ่า โรคภัยไข้เจ็บค่ะ ถึงวาระมันก็ต้องไป แต่คันสิเป็นจั่งสมมุติว่า อั่น เราไปบอกเขาว่าวิญญาณยังเป็นภารโรงกวดอยู่ตอดตอดอยู่หม้องเก่านั่นมันเป็นไปบ่ได้ <laughs> นะ เพราะว่าเพิ่นถึงที่แล้ว เพิ่นป่วยแล้ว เพิ่นไปเกิดไปขาแล้ว วิญญาณบ่มีทางอยู่หม้องเก่านะ ไปบอกเขาก็บอกผิดผิด คันหนึ่งล่ะ คันวิญญาณให้อยู่หม้องเก่าคืออุบัติเหตุ บ่ถึง มันบ่ทันละถึงคราว อุบัติเหตุเกิดขึ้น อุบัติก็คือเกิดเดี๋ยวนั้น บ่ได้ บ่ได้นั่นนี่ บ่ได้ เอ่อ ตั้งใจหรือบ่ทันละถึงวาระ สอง เฮ็ดให้เจ้าของถึงฆาต สิผูกคอเจ้าของหรือสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ อ่า สิกินยาหรืออิหยังก็แล้วแต่ เฮ็ดเจ้าของถึงฆาตโดยที่บ่ทันละฮอดวาระ นะ คือคำว่าบาป บาปที่เฮ็ดให้วิญญาณบ่ได้ไปผุดไปเกิด มันแค่ง่ายง่ายจั่งซี้ อย่าไปมั่วตัว อย่าไปบอกเขา นะคะ ซื้องัวซื้อนั่นซื้อนี่ถวาย ซื้อสังฆทานถวาย มันบ่แม่นค่ะ อย่าไปเชื่อ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงคราวก็คือป่วยตาย โรคชราตาย ถึงวาระที่จะต้องไป ก็เข้าไปแล้ว มับ จั่งซี้ ไปโลด มันคือถึงวาระแล้ว บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังเขานะคะ จั่งเขาถูก เอ่อ เอ่อ ถูกทำร้าย ถูกยิง ถูกนั่นถูกนี่นะ ถูกวางยา ถูกนั่นถูกนี่ จั่งจั่งว่าเขาบ่ทันละไป เพราะวิญญาณเขาบ่ทันละถึงเวลาที่จะต้องไป โดยพวกเฮ็ดให้เจ้าของถึงฆาตหมู่นั้น วิญญาณที่บาปนั่นเขาจั่งอยู่แต่กับหม้องเก่าบ่ได้ไปเกิดนะ อย่าสะไปให้ความรู้เขาผิดผิด ความใส่ชุดขาวน่ะนะ ใส่เฮ็ดหยังใส่บ่รู้ แล้วไปบอกให้เขาซื้อนั่นซื้อนี่ไปถวาย โอ้ย องค์พ่อใหญ่ <laughs> เว้าสิเว้าหยังก็เว้าบ่เป็นนะคะ เว้าซื่อเถาะ ข้อยเห็นหมู่แล้วข้อยละคิดอยากหัว ไปให้ความรู้ลูกศิษย์ลูกหาก็ใส่ชุดขาวเพียบนะคะ เพียบทุกคน องค์พ่อนั่งแยงหน้าแยงหลังอยู่หั้นล่ะ ชุดขาวมันมีความหมายอิหยัง เออ ให้ความรู้เขาก็ให้ผิดผิดนะ คนที่บ่ได้ไปเกิดไปขานหรือไปหยังน่ะก็คือคนที่เฮ็ดให้เจ้าของมับแม่งอะ <laughs> กินยาพิษแหน่หมู่นั้น แขวนคอเจ้าของแหน่ ปืนลั่นใส่เจ้าของแหน่หมู่นั้น ถูกวางยาแหน่หมู่นั้นนะ แล้วเขาเรียกว่าวิญญาณเขามีบาป เขาบ่ได้ไปง่ายหมู่นั้นนะ ผู้ที่เขาเฮ็ดให้เจ้าของแอละแน่ <laughs> เด้อบาดนี้อย่าไปให้ความรู้เขาผิดๆแม่นล่ะ ความใส่ชุดขาวว่าซั่น โอ้ยเนาะ กูละเงิดอันเจ้าพ่อสุนทรภู่ ไอ้เจ้าพ่อคำกลอนใหญ่นะ มันบ่แม่นจั่งซั้น อย่าจะไปเว้าให้เขาเจ้าเข้าใจผิดนะคะ เกิดแล้วก็ไปโดยที่บ่ได้อันนี้ เกิดมาแล้วไปโลด มาแม่งโลด อันก็บ่ บ่บาป ฮะ ป่วยตายก็บ่ได้บาป วิญญาณก็บ่ได้จับจองค่ะ นะคะ ไปจั่งแต่สิ ไป อันเขาไปแล้วนะ เขาจะไปตั้งท่าจะไปเกิดแล้วนะ แล้วไปโลด ป่วยตายเฒ่าแล้วก็ไปนั่น เฒ่าตายก็ไปแล้วนั่นนะ พวกนี้บ่มีวิญญาณบ่มีบาป ให้ความรู้ก็ให้ความรู้เขาผิดๆเนาะ คักเนาะ ความมันใส่ชุดขาวซื่อๆ <laughs> โอ้ย อันผู้อัน อันคำกลอนสี่ภาคใหญ่ <laughs> อันผู้เชื่อก็เชื่อไวไวเนาะ โอ้ คักเนาะ ซุมื้อนี้ก็ได้เนาะ เขาเอาอะไรก็เชื่อ ศึกษาซะก่อนก็ได้หั้นนะ เออ คันบ่แน่ใจก็พู้นล่ะ ถามผู้เขารู้ ถาม เออ ถามพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้ เขาอยากรู้ว่าผู้ใดที่เขาเจ้าไปแล้วเขาไปไสกัน ไปในลักษณะนี้เขาสิไปเกิดแล้วยัง หรือเขาสิไปจั่งใด ก็ต้องถามพระก็ได้ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ว่าดอกนะคะ เพิ่นบ่ว่า เพิ่นบ่ได้ตำหนิดอกหม้องนั้นเนาะ นั่นล่ะค่ะ อย่าไปเชื่อหยัง อย่ามักง่ายหลาย ซุมื้อนี้คลิปเขามีให้เบิ่งอะ ผู้เขาเข้าใจเขาก็สินั่งหัวขวนอยู่นะคะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย